เรียกได้ว่าค่าเทอมมหาวิทยาลัยนะครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกเข้าเรียนต่อของนักศึกษาหลายคนนะครับเพื่อไม่ให้กระทบต่อภาระค่าใช้จ่ายนะครับทั้งต่อตนเองแล้วก็ครอบครัว อีกทั้งหลายคนนะครับก็มีความเชื่อมั่นนะครับว่ามหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมถูกนะครับก็ไม่ได้แปลว่าคุณภาพการศึกษาจะเทียบเท่ากับมหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมสูงไม่ได้ เพราะว่าก็สามารถสร้างบัณฑิตที่มีความสามารถและก็มีคุณภาพเข้าสู่สังคมได้ด้วยเช่นกัน ซึ่งในวันนี้นะครับเราก็จะพาคุณผู้ชมทุกท่านมาเปิดรายชื่อของ แปด มหาวิทยาลัยนะครับที่มีค่าเทอมถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับแถมต้องบอกเลยนะครับว่างานนี้อันดับหนึ่งคนเรียนเยอะที่สุดอีกด้วย เรื่องราวดังกล่าวนี้จะเป็นอย่างไรนะเราไปติดตามชมกันเลยครับโดยล่าสุดนะครับทางด้านของกรุงเทพธุรกิจนะครับก็ได้มีการจัดอันดับ แปด มหาวิทยาลัยที่มีค่าเทอมถูกที่สุดในประเทศไทยนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีดังต่อไปนี้นะครับก็คือเริ่มที่อันดับ แปด นะครับมหาวิทยาลัยราชภัฏนครินทร์นะครับซึ่งค่าเทอมเริ่มต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย บาท โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนมรุพงษ์ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเทรา และต่อมานะครับก็คืออันดับ เจ็ด มหาวิทยาลัยราชภัฏร้อยเอ็ดซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ หกพันห้าร้อย บาท โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะแก้ว อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด และต่อมานะครับก็คืออันดับ หก มหาวิทยาลัยบูรพา ซึ่งค่าเทอมนะครับก็จะเริ่มต้นประมาณ ห้าพันหกร้อย บาท ซึ่งราคาค่าเทอมนั้นนะครับก็จะขึ้นอยู่กับคณะที่เลือก โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนลงหาดบางแสน ตำบลแสนสุข อำเภอเมือง จังหวัดชลบุรี และต่อมานะครับก็คืออันดับที่ ห้า มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลพระนคร ซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน บาท โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนสามเสน แขวงวชิรพยาบาล เขตดุสิต กรุงเทพมหานคร และต่อมานะครับก็คืออันดับที่ สี่ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ ซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ ห้าพัน บาท โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนนางลิ้นจี่ แขวงทุ่งมหาเมฆ เขตสาทร กรุงเทพมหานคร และต่อมานะครับอันดับที่ สาม ก็คือ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน ซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ สี่พันห้าร้อย บาท โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนสุรนารายณ์ ตำบลในเมือง อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมา และต่อมานะครับก็คืออันดับที่ สอง มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ สี่พันสี่ร้อย บาท ซึ่งค่าเทอมนั้นนะครับก็จะแปรผันตามชุดวิชาที่ลง โดยมีที่ตั้งอยู่ที่ตำบลบางพูด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี และสุดท้ายนะครับก็คืออันดับที่ หนึ่ง มหาวิทยาลัยรามคำแหง ซึ่งค่าเทอมนะครับเริ่มต้นประมาณ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งราคาค่าเทอมนั้นนะครับก็จะแปรผันตามจำนวนของหน่วยกิตที่ลงนะครับ โดยมีผู้เรียนทั้งหมด สองแสนเเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบเจ็ด คน แล้วก็เป็นมหาวิทยาลัยนะครับที่มีคนเรียนเยอะที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีที่ตั้งอยู่ที่ถนนรามคำแหงหัวหมาก เขตบางกะปิกรุงเทพมหานคร และอย่างไรก็ตามนะครับสำหรับค่าเทอมของทั้ง แปด มหาวิทยาลัยดังกล่าวนี้ ก็อาจจะมีความแปรผันตามจำนวนของหน่วยกิตที่ลงนะครับ แต่ก็ยกเว้นบางคณะนะครับ เช่น คณะแพทยศาสตร์ คณะพยาบาล หรือว่าคณะสัตวแพทย์นะครับ และนอกจากนี้ก็ยังอาจจะมีปัจจัยที่ทำให้ค่าเทอมเพิ่มสูงขึ้น เช่นการเรียนภาคพิเศษนั่นเองครับไทยนิวส์สื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิวส์